วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนหัวข้อสนามบินกันนะคะคำแรกนะคะคำว่าจีชางแปลว่าสนามบิน หางปาน เที่ยวบิน จีเพี้ยว ตั๋ว หางปานห้าวหมายเลขเที่ยวบิน เติงจีโข ประตูขึ้นเครื่อง เติงจีผาย บัตรขึ้นเครื่อง我想要一个靠过道的座位 ฉันต้องการที่นั่งริมทางเดิน我想要一个靠窗户的座位 ฉันต้องการที่นั่งริมหน้าต่าง为什么飞机晚点了 ทำไมเที่ยวบินถึงล่าช้า 到达แผนกผู้โดยสารขาเข้า ชูฟาแผนกผู้โดยสารขาออก 候机楼อาคารผู้โดยสาร我在找 A 航站楼ฉันต้องการหาอาคารผู้โดยสาร A ค่ะ B 航站楼停靠的都是国际航班อาคารผู้โดยสาร B เป็นของเที่ยวบินระหว่างประเทศ您要去哪个候机楼คุณต้องการไปยังอาคารผู้โดยสารไหนคะ金属探测器เครื่องตรวจจับโลหะ X 光机เครื่องเอ็กซเรย์免税ปลอดภาษี电梯ลิฟต์自动人行道ทางเดินเคลื่อนที่航空公司สายการบิน入境检查ตรวจคนเข้าเมือง护照检查ตรวจพาสปอร์ต安检安全检查ตรวจเช็คความปลอดภัย